ภัยแล้งเกิดจากกรรมใด ภัยแล้ง หรืออทิฏฐะ ฝนไม่ตกต้องฤดูกาล พระสูตรอ้างอิง อังคุตตรนิกาย ทานสังวสนสุตตัง บาลีว่า ทานัง อัทตันตานัง ภิกขเวทุพภิกขังโหติ ทัตตันนานัง ภิกขเว ปุนปิ วุฑฺฒิ โหติ คำแปล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อชาวโลกไม่ให้ทาน ความแร้นแค้นย่อมเกิดขึ้น แต่เมื่อให้ทาน ความเจริญย่อมมี สรุปความหมาย ภัยแล้ง สัมพันธ์กับความตระหนี่ โลภะ การไม่ให้ทาน เมื่อผู้คนเห็นแก่ตัว น้ำใจขาดหาย ฝนย่อมแห้งแล้งตามธรรมะของโลก ภัยแล้งในพระไตรปิฎกเกิดจาก โลภะและการกักตุน การทำลายน้ำ ทำลายป่า ทำลายระบบเกษตรที่ถูกธรรมชาติสร้างไว้ การตระหนี่ ไม่แบ่งปัน ไม่ทาน พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ไม่ให้ย่อมไม่ได้ ผู้ตระหนี่ย่อมประสบความแห้งแล้งในแผ่นดิน